สวัสดีครับนักเรียนพบกันวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกครับ วันนี้ก็จะเริ่มเป็นการเรียนเรื่องรูปทรงกับแสงเงานะครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการไล่น้ำหนักสีไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ รูปทรงและแสงเงานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีการ ลงแสงและเงา ด้วยดินสอก่อนนะครับว่า เราจะลงแบบไหน จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวตามมาดูกันครับ การไล่น้ำหนักด้วยดินสอหรือการแรงเงา การไล่น้ำหนักด้วยดินสอมีวิธีการระบาย คุณครูจะใช้ขั้นตอนการระบาย สี่ครั้งนะครับ หรือสี่รอบ อันนี้ก็จะเป็นการระบายแบบ การใช้น้ำหนักด้วยดินสอแบบ ขั้นแรกน้ำรอบแรกก็ลงเบาๆนะครับ รอบที่สอง ก็ทับไป อีกครั้งหนึ่ง รอบที่สามนะครับ นักเรียนก็ค่อยๆเกลี่ย ส่วนรอบที่สี่นักเรียนก็เก็บน้ำหนัก ของสีให้มีน้ำหนักเข้มขึ้นและจะดูสวยงามขึ้นนะครับ การระบาย แรงเงาจะมีวิธีการ ระบายหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบระบายแบบแนวตั้งนะครับ ก็จะเป็นระบายรอบแรกก็จะลงเบาๆ รอบที่สองก็ไปทับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เกลี่ยเส้นทับเส้นเดิมนะครับ แนวตั้งลงมา แล้วก็ รอบที่สามก็ไปทับในช่องที่ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ แล้วก็รอบที่สี่นี่ก็คือเก็บรายละเอียดทั้งหมด แบบที่สองเป็นการระบายแบบแนวนอนนะครับ เราก็ระบายแบบแนวนอนนี้ไปเบาๆ รอบที่สองเราก็ไปซ้ำตรงระหว่างร่องที่มันยังมีสีขาวๆอยู่นะครับ ทับไป รอบที่สามนะครับ ก็เกลี่ย ให้มีความละเอียด ขึ้นมา แล้วก็ ในรอบที่สี่ก็เก็บรายละเอียด ตรงขอบและให้มันมีความเข้มขึ้นนะครับ แบบที่สามเป็นการระบายแบบแนวเฉียงนะครับ นักเรียนก็ทำให้มีความเฉียงลงมานะครับ รอบที่หนึ่งก็เฉียงให้เต็มนะครับ แล้วก็ซ้ำรอบสองย้อนกลับขึ้นไป แล้วก็รอบที่สามนี่ก็ทับตรงเส้นที่ยัง มีช่องว่างสีขาวอยู่นะครับ แล้วก็รอบที่สี่นี่ก็เก็บตรงเส้นขอบ แล้วก็เติมน้ำหนักของสีเข้มขึ้น แบบที่สี่เป็นการระบายแบบ ไขว้หรือการสานนะครับ ก็คือ เราใช้วิธีการเฉียงลงมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ ไขว้ทับกลับมานะครับ ในรอบที่สองรอบที่สาม นะครับ แล้วก็ ในรอบที่สี่ก็คือเก็บในช่วงที่มีช่องว่างสีขาวอยู่ ให้มีความเนียนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในแบบที่ห้าเป็นการใช้เส้นโค้งนะครับ แล้วก็โค้งแบบไขว้ นะครับ โค้งแบบไขว้ในทับกันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบที่สามเราก็จะไขว้โค้งกลับมานะครับ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดในรอบที่สามกับรอบที่สี่ให้มีความชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในแบบที่หกก็จะเป็นการใช้เส้นโค้งนะครับ การแรงเงาด้วยเส้นโค้ง และรอบแรกเราก็ค่อยๆโค้งไปให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ไปทับอีกครั้งเรียกรอบที่สองนะครับ ตรงช่องที่ยังมีช่องว่างอยู่ แล้วก็ไปเติมเส้นโค้งเข้าไป แล้วก็ทับในรอบที่สามนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในรอบที่สี่ให้มีความเข้มขึ้นมานะครับ ส่วนแบบที่เจ็ดนะครับ เป็นการแรงเงาด้วยการวนวนเส้นไปนะครับ วนไปวนมานะครับ ด้วยการใช้น้ำหนักวนหมุนนะครับ ก็จะมีรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามแล้วก็ค่อยๆหมุนไปนะครับ ในรอบที่สี่แล้วก็ค่อยไปเก็บรายละเอียด ดังนั้นการแรงเงาก็มีหลายแบบนะครับ นักเรียนก็ไปลองฝึกกันดูนะครับ ใช้ในสมุดของตัวเองก่อน หรือในสมุดวาดเขียนที่ยังว่างอยู่ก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนพอจะทำได้ไหมครับ วิธีการไล่น้ำหนักของสีก็เหมือนกับวิธีการไล่น้ำหนักของดินสอนะครับ แต่วิธีการไล่มันจะมีหลายวิธีนะครับ นักเรียนก็ไปลองฝึกทำในสมุดนะครับ ก่อนในสัปดาห์หน้าเราค่อยจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ไปลองทดลองทำดูในสมุดก่อนเอาไว้สัปดาห์นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ